ในส่วนของห้องโดยสารนะครับรวมๆไม่ได้แตกต่างจากตัว H6 ปกติเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวเลขระดับ 22 กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าเหลือเฟือแล้วแหละนะสำหรับในการใช้งานนะครับ ทุกวันนี้ครับรถยนต์อเนกประสงค์นั้นมีการเปลี่ยนไปอย่างมากครับจากรถสันดาปที่เรารู้จักกันดีนะครับเปลี่ยนมาเป็นรถแบบไฮบริดนะครับแต่ที่สุดของที่สุดของรถ SUV ในสมัยนี้ครับนั่นก็คือรถ SUV PHEV ครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีค่ายนี้เลย Haval กับ haval H6 phev ครับเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับมันเป็นรุ่นย่อยใหม่เป็นรุ่นที่2นะในกลุ่มค่ายจีนนะครับคือรุ่นแรกมันก็คือ mg hs phev นั่นเองนะครับแต่ว่าทาง Haval ออกมาด้วยสมรรถนะที่เหนือกว่าและดีกว่าราคาก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆครับอย่างแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนไปสำหรับ haval H6 phev ก็คือนี่เลยครับกระจังหน้าแบบ Star Matrix Grills นั่นเองนะครับจริงๆผมว่ามันคล้ายๆรถยุโรปอยู่ค่ายหนึ่งนะคือขับหรือมองเผินๆเนี่ยอาจจะรู้สึกมันเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ให้คำว่า Haval ขนาดใหญ่นะครับรายละเอียดมัน detail มันยิบย่อยนี่ขนาดผมเช็ดรถเองผมยังรู้สึก เฮ้ยมันเหนื่อยมากนะครับในส่วนของชิ้นล่างนะครับก็จะมีโครเมียมเป็นแถบมาให้นะครับซึ่งโครเมียมเนี่ยพอใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะหมอง Haval อาจจะต้องการให้รถมันดูพรีเมียมก็เลยทำสไตล์นี้ขึ้นมาทางด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนั้นก็เรียกว่าไม่ได้แตกต่างจาก H6 ปกติเลยนะครับรถคันนี้ให้ล้อ 19 นิ้วนะครับพร้อมยาง Goodyear นะครับด้านหลังก็ยังเป็นไฟ cross tail light แบรนด์ Haval ถูกวางห่างๆครับอย่างเดียวที่คุณจะสังเกตได้นะครับก็คือตา PHEV นะครับใต้คำว่า H6 นั่นเองครับในส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเสียดายนะเพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความพิเศษขึ้นมานะครับมันก็น่าจะดูแตกต่างกว่ารุ่น HEV ในส่วนของห้องโดยสารนะครับรวมๆไม่ได้แตกต่างจากตัว H6 ปกติเท่าไหร่นะครับจุดที่แตกต่างจริงๆก็คืออยู่ในหน้าจอนั่นเองนะครับเช่นการเปลี่ยนโหมดจากไฮบริดเป็นไฟฟ้าหรือการดูสถานะการชาร์จนะครับและยังสามารถกำหนด limit charging ได้ด้วยนะครับรวมถึงตั้ง schedule charging ได้ด้วยนะครับระบบขับเคลื่อนของ H6 PHEV นะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและระบบเกียร์ DHT แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่สูงถึง 34 กิโลวัตต์อ้าวระยะทางในการเคลมต่อการชาร์จของ H6 PHEV อยู่ที่ 201 กิโลเมตรมากกว่าแม้กระทั่งค่ายยุโรปด้วยซ้ำไปนะครับแรงม้าสูงสุดเพิ่มเป็น 326 แรงม้าครับแต่แรงบิดสูงสุดเนี่ยเท่าเดิมก็คือ 530 นิวตันเมตรทำไมแรงบิดสูงสุดไม่เพิ่มทาง Haval เนี่ยก็บอกว่าแรงม้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีการปรับปรุงมอเตอร์ไปแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่มันไม่สามารถเพิ่มแรงบิดได้อาจจะเป็นด้วยเงื่อนไขของระบบเกียร์ระบบขับเคลื่อนหรือเปล่าแต่เราได้พิสูจน์สมรรถนะอย่างหนึ่งครับโดยการขับ H6 PHEV ไปพัทยามันจะสอบผ่านหรือไม่ ไปดูกันเลย
วันหยุดแบบนี้นะคะ ตามวิถีแม่ลูกอ่อนแบบเดือนเนี่ยนะคะ ก็ต้องอยากจะพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดใกล้ๆนะคะ ไปแบบสบายๆไปเช้าเย็นกลับนะคะ แล้วบอลเขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยรถที่เขาเอามาให้เดินกับลูกนั่งสบายๆเนี่ยนั่นก็คือ haval H6 phev นั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่ารถคันนี้มันพิเศษกว่า haval H6 ทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันจะพิเศษกว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปถาม คนขับรถเขาก่อนดีกว่าค่ะว่า เอ๊ะ มันยังไง
เธอจำได้ไหมว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นอเนกประสงค์อะส่วนใหญ่ระยะทางมันจะอยู่สักเท่าไหร่
ก็สักประมาณ300
อ่าฮะ
อืม
แต่คันนี้แบตคันนี้ ชาร์จครั้งเดียวอ่ะวิ่งได้200โล
ฮะ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่เส้นทางของถนนมอเตอร์เวย์เนาะก็เราขับมาจากบ้านแล้ว 71 โลนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยตามข้อมูลนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 116 กิโลนะครับ เราใช้แบตมาแล้วประมาณ 43%นะครับจากทั้งหมดเนาะก็ มาดูกันครับว่าจะไปถึงไหมพัทยาโดยไม่ใช้น้ำมันเห็นไหมน้ำมันเรายังไม่ใช้เลย นะครับ
เออว่ะ
เออ
น้ำมันยัง650โลเท่ากับตอนออกจากบ้านเลยอะ
เออใช่ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยอันนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้ 3 ค่านะตอนนี้เราใช้ค่ามาตรฐานค่อนข้าง โอเคนะครับมีความคม กว่าตัว HEV อีกประมาณหนึ่งต่อให้เราหักเร็วก็ ยังไม่รู้สึกรถโคลงตัวมากนะครับแต่ด้วยความสูงของรถเนี่ยมันก็เลยมีอาการเอนตัวอยู่บ้างนะครับการตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าถามว่าเหยียบแล้วไปไหมไปแต่ว่ามันไม่ได้ไปแบบเฮ้ยหัวติดเบาะหลังติดเบาะนะครับมันก็ไปแบบก็ไปเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยยังไงมันก็ยังมีคำว่า instant torque นะครับให้มานะครับซึ่งผมว่ามันตอบสนองได้ดีพอสมควรเลยนะครับอาการของช่วงล่างคือ จะแข็งขึ้นมาจะสปอร์ตขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ไม่ได้เป็นสไตล์ firm แน่นแบบรถยุโรปหรือแบบอย่างขอยกตัวอย่างมาเลยละกันก็คือ CRV นะครับซึ่งตัวนั้นจะดู firm แน่นมากกว่านี้นะครับตัวนี้จะดูแข็งขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัว HEV นะครับแต่ยังไม่ได้รู้สึก firm นะครับยังมีความกระด้างอยู่บ้างจะสัมผัสได้ตอนที่แรงบิดมันออกมาเยอะๆนะครับเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนั่นแหละผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างของตัวนี้มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ใช่ไหมเธอรู้สึกเหมือนกันไหม
ใช่คือจริงๆจริงๆรถประเภทเนี้ยเนาะมันเป็นรถที่ไว้สำหรับเดินทางไกลจะเป็นส่วนใหญ่
อืม
เออทีเนี้ยพอช่วงล่างแบบเนี้ยแต่ว่ามันเหมาะกับการอยู่ในเมืองไง
อืม
เออคือถ้าเป็นช่วงล่างสำหรับการเดินทางมันควรจะแข็งกระด้างขึ้นมากว่านี้หน่อยอะอันนี้มันยังติดย้วยมันทำให้มันไม่สบายบางทีเวลาเธอหักพวงมาลัยเร็วๆอ่ะเดือนนี้ก็แบบ
อืม
มีเออไว้เหมือนกันนะ
อืม
สำหรับพื้นที่โดยสารข้างหลังของ haval h6 phev นะคะ ก็ยังคงมีความนุ่มสบายอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือความนุ่มของเขาเนี่ยเวลาขับในเมืองเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคนะคะ แบบนั่งโดยสารแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตึงตังอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไอ้ความนุ่มของมันเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงเวลาขับขี่ต่างจังหวัดนะคะ อย่างเช่นเวลาถ้าเกิดต้องใช้ความเร็วแล้วอาจจะมีการ lane change เปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ย เดือนรู้สึกว่ามันยังติดย้วยอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ย้วยเท่า H6 ปกตินะ คันนี้ก็คือด้วยความที่มันมีน้ำหนักแบตเตอรี่ถ่วงขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้มีความรู้สึก firm ขึ้นมากว่านิดนึง แต่ถามว่ายังติดย้วยอยู่ไหม เดือนว่ามันก็ยังมีย้วยอยู่บ้างนะคะ ยังไงช่วงล่างสำหรับ H6 PHEV สำหรับเดือนเนี่ยยังไม่จบนะคะ อาจจะยังต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ค่อนข้างประทับใจมากๆนะคะสำหรับการโดยสารของผู้โดยสารตอนหลังก็คือใหญ่ค่ะ คือรถใหญ่มากจริงๆ แล้วมันทำให้แบบเราไม่อึดอัดเวลานั่งข้างหลังอะค่ะ มันค่อนข้างโปร่งมากๆเนี่ยสังเกตดูเห็นปะแบบเหลือเป็นคืบเลยนะ ข้างหลังอะใหญ่มาก แล้วก็ดูความกว้างของรถนะคะ อันนี้มีคาร์ซีทอยู่เนาะแต่อย่างสมมติว่าเดินจะเอื้อมไปดูลูกเนี่ยก็คือต้องโน้มไปทั้งตัวเลย เพราะว่ารถพื้นที่เขาค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างนะคะ จริงๆเนี่ยเป็นรถที่ไซส์ที่เรียกได้ว่าเดินทางต่างจังหวัดได้แบบสบายอะรับรองว่าแบบไม่เมื่อยแน่นอน
แบตเตอรี่เหลือต่ำนะครับ ตอนนี้กลายเป็น ไฮบริดแล้ว
นี่ขับเคลื่อนด้วย2ระบบ โอเค ก็ประมาณ 155 กิโล
ครับ
ที่เราใช้ได้ เฮ้ย
ก็มาพัทยาได้อะ <laughs> เธอคิดว่าไงกับระยะทางที่ได้จากไฟฟ้าล้วนของ H6 PHEV
เยอะมาก เยอะแบบถ้าอยู่ในเมืองก็ไม่ต้องใช้น้ำมันอ่ะ ใครที่ทำงานในเมืองอ่ะ
แต่ว่ามันดันมีเครื่องยนต์ไงที่ทำให้คุณอ่ะสามารถจะขับได้โดยความไร้กังวลมากกว่าที่จะต้องไปนั่งคิดว่าเอ้ยจุดชาร์จอยู่ไหนระยะทางหมดแล้วยังไงถ้าจะต้องไปธุระแล้วจะต้องไป หาแวะชาร์จตรงไหน อันนี้คือแบบ มันมีความเขาเรียกว่า ไร้กังวลเยอะมากอ่ะเธอคือแบบเราว่ามันเป็นรถที่โอเคเลยนะ แต่ว่าคือเรื่องช่วงล่างใช่ไหมที่เธอไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
มันแก้ได้
แต่มันก็แก้ได้นะเอาเป็นว่า ภารกิจของเราถือว่าสำเร็จไหม
สำเร็จนี่ไงข้างหน้าก็แยกแล้ว แล้วเราก็จ่ายเงินที่ด่านพัทยาด้วย
โอ้ยนะครับก็เอาเป็นว่า H6 PHEV นะครับชาร์จไฟฟ้า1ครั้งมาถึงพัทยาได้แน่นอนนะแต่ว่าระยะทางบนหน้าปัดคือ200ใช่ไหมขับจริงได้155ก็ แค่นี้ผมว่าไกลกว่ารถ PHEV ทุกรุ่นที่ขายในบ้านเราณวันนี้แล้วครับในระหว่างการทดสอบของเราเนี่ยนะครับผมพบว่ามันมีบางจังหวะนะเครื่องยนต์คือติดไว้ตัวเปล่าคือติดไว้เปล่าๆไม่ได้ใช้ทำอะไรก็คือเหมือนเดินเครื่องทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นด้วยเงื่อนไขอะไรยังไงนะครับเพราะว่าทาง Haval หรือ Great Wall เนี่ยนะครับไม่ได้เคยบอกเราว่าระบบของ PHEV เนี่ยทำงานยังไงเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ ระบบเนี่ยก็จะมีการทำงานหลายรูปแบบอยู่นะครับซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะถูกปรับให้เหมาะ กับการใช้งานของเราณขณะนั้นซึ่งประเด็นมันคือปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับ PHEV ที่สามารถเลือกอันนี้ปรับอันนั้นปรับอันนู้นได้ใช่ไหมแต่ว่า ของเจ้า H6 เนี่ยจะปรับไม่ได้เลยคือคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่แล้วก็เลือกว่าจะขับไฮบริดหรือไฟฟ้าครับแค่นั้นเลยจบแต่ว่าถามผมว่ามันดีตรงที่ว่าชีวิตมัน easy ไงคือคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือก็ขึ้นมาปุ๊บ ไฟมีก็จะขับ EV ก็กดเลย จะขับไฮบริดก็กดเลย แค่นี้พอนะครับ พอมาเป็น home กับชาร์จแบบหลายๆยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Volvo หรืออะไรก็ดีเนี่ยนะครับ มันจะมีความยุ่งยากแล้วก็แบบอาจจะรู้สึกว่าเราต้องคิดคำนวณเยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าใครที่คิดว่าอยากได้รถ PHEV ใช้งานง่ายๆเนี่ย H6 PHEV ด้วยระบบที่ทำงานแบบออโต้อย่างที่ผมกล่าวไปทั้งหลายๆโหมดที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะดีนะ ค่อนข้างจะทำให้คุณใช้งานง่ายพอสมควรเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ หลังจากลุยนะครับทริปพัทยาชาร์จเดียวนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการใช้งานคือขับเนี่ยผมก็พูดตรงๆมันรู้สึกเป็นรถไฟฟ้ามากกว่าเป็นรถยนต์ไฮบริดเสียบปลั๊กนะเพราะว่ามันใช้งานไฟฟ้าได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าแล้วการใช้งานในเมืองเป็นยังไงนะครับ คือต้องบอกว่าในการใช้งานในเมืองนะครับ ถ้าคุณขับด้วยไฟฟ้าก็คือไม่เสียน้ำมันนะครับ แต่ว่าผมขอบอกก่อนว่าคุณต้องกดนะในส่วนของโหมดนะครับระหว่างไฮบริดกับไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่สตาร์ทเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าคุณลืมนะครับเขาก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์มาเวลาที่คุณเหยียบคันเร่งแรงๆนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เหยียบคันเร่งแรงๆก็โอเคแหละ มันก็จะใช้ไฟฟ้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟหมดล่ะเป็นยังไง ระบบก็จะให้เครื่องยนต์เข้ามาทำงานนะครับ โดยที่เขาจะใช้วิธีนี้ครับ คือชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ให้อยู่สักประมาณ 7-8% นะครับ แล้วแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยนะครับคุณมีไฟเหลือเท่าไหร่ แต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยจะทำในความเร็วต่ำนะ คือไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นจะเป็นระบบแบบขนานนะครับ ก็คือใช้ทั้งมอเตอร์และใช้ทั้งเครื่องยนต์เนี่ยทำงานร่วมกันนะครับ อัตราประหยัดเท่าที่เราลองดูนะครับ ถ้าขับในความเร็ว city จริงๆ ก็คือ ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราประหยัดเราได้อยู่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับ ชุดเบรกเท่าที่ผมลองใช้เนี่ย คือถามว่าขับได้ไหมเบรกอยู่ไหมเบรกอยู่มั่นใจ แล้วก็ระยะทาง 100ถึง0เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ทว่าเวลาเราขับด้วยความเร็วสมรรถนะสูงจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ากลัวนะครับ อย่างผมจะลองดูนะเนี่ย ปื๊ด เนี่ยพอมอเตอร์มันคลิกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณจะไปเร็วมากเนี่ยแล้วผมเบรกคือแบบ ยิ่งเราใช้เบรกยาวๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ผมเองอาจจะต้องบอกว่าใครที่ขับรถคันนี้เที่ยวในทางขึ้นเขาลงเขานะครับ ต้องหมั่นตรวจเช็คเบรกให้ดีก่อนเดินทางนะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องบอกเลยก็คือขับไฟฟ้าได้เยอะมาก ถ้าคุณขยันหมั่นชาร์จรถคันนี้นะครับ ก็เรียกว่าคุณแทบจะได้รถยนต์ไฟฟ้าในคราบรถอเนกประสงค์เลย เขาก็จะขับด้วยไฟฟ้าของเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์แล้วแหละ ซึ่งก็จะประมาณสัก 5-6%ของแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมา เมื่อนั้นแหละครับเราถึงจะเสียน้ำมันจริงๆ รองรับการชาร์จแบบ DC นะ ซึ่งคุณจะใช้เวลาเติมแบตเตอรี่เนี่ยจาก 0% ไปถึง 80%เนี่ยในเวลา 35 นาทีเท่านั้นนะครับในการชาร์จ AC ปกติเนี่ยรองรับการชาร์จสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์อาวนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างมากในเรื่องของวิธีการใช้งานก็ค่อนข้างจะง่าย แต่มีเพียงแค่ว่ามันจะทำงาน auto คุณแค่เลือกว่าไฮบริดหรือไฟฟ้าแค่นั้นพอ นี่เป็น PHEV ที่อาจจะประหยัดที่สุดไม่เพียงแค่ในเรื่องของการชาร์จไฟที่เข้าเร็วแล้วใช้ไฟฟ้าได้ 100%แต่ด้วยขนาดตัวรถด้วยแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้ประหยัดเยอะมากนะครับแต่ตัวเลขระดับ 22 กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าเหลือเฟือแล้วแหละนะสำหรับในการใช้งานนะครับในเงื่อนไขของเราคือการใช้งานเนี่ยนะครับก็คือใช้ความเร็วในเมืองจริงๆ แต่โดยรวมนะครับสำหรับ H6 PHEV ในราคาที่เขาตั้งมาถามว่าน่าสนใจไหมผมตอบเลยว่าน่าสนใจนะครับถ้าเทียบกับอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่เป็นค่ายรถจีนด้วยกันได้รถที่ใหญ่กว่า ได้รถที่ดูหรูหราได้ออปชันที่ครบเครื่องนะครับโหมดการขับขี่ตัวเลขพละกำลังก็เหนือกว่านะครับและแถมขับไฟฟ้าได้มากกว่า นั่นคือสิ่งที่คุณอาจต้องการในรถแบบ PHEV นั่นเองครับและนั่นก็คือทั้งหมดครับขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ มาพบกันในโอกาสหน้าครับ